บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีรมกร ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตราคาฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสากโมกตัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคาเนเกหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลาธารวิสเมยักขคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปาจตังเวทิตาโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุอโทปิสากจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธะ มานุสิยาปชายาทิวาจรโตจาหรันติเยภริงตสมาหิเนรักขถาอาปมตายังกินจิวิตังอิยะ อิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุชยังวิราคัง อามตังปณีตังยะทัคคชา สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญกัญญมาหูสมาธินา เตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัตถะสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยะทินทขีโรปทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวัฏามิโย อริยสัจจานิเออเวจาปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติ ภุ ภูสัปปมตานะเตภวังอาถามมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสหาวสะ ทัสสะนะสัมปทายะตายัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายะ ทิฏฐิวิกิต วิจิกิจฉิตัญจะ สีรพตังวาปิยทัตถิกินจิจตูหปาเหป จตูหปาเยหิจวิปปมุตโต ชะจาพิธานานิ อาภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทาเจตสาวา อาภโพโสตัสสะปฏิ ชะ ทายะอภพตาทิฏฐาปทัสสะวุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหนตุวนัปปะคุมเพยถาปุตสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหปทูปมัง ธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวรโทวลาหาโล อนุตตโลธัมมวรัง อเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนาติ สัมภวังวิรัตตะ จิตตายติเกภวสมิงเต ขีนพีชาอวิรุณหิชันทานิพพันติทีรายสายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหนตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธัง นามัสสามาสุวัติโหนตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนามัสสามาสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริต สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโต จตุวังภวาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตตาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวาตันติอายุวันโนสุขัง พระลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสาเสนะตัตละโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมปัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมัสสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิตังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิโตยามปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินา โทสักขินาโทหขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตาลสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมปโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโพธพาอาทิตา กายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริย อริยสาวโกจักขุนัสมิงปีนิพินนติ รูเปสุปีนิพินนติจักขุวิญญาเนปีนิพินนติจักขุสัมภเสปีนิพินนติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินนติ โสตัสมิงปีนิพินนติ ตัทเทสุปีนิพินนติโสตวิญญาเนปีนิพินนติโสตสัมผัสเสปีนิพินนติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินนติคานาสมิงปีนิพินนติคันเทสุปีนิพินนติคานวิญญาเนปีนิพินนติคานาสัมผัสเสปีนิพินนติยัมปิตังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินนติชิวหายปีนิพินนติละเสสุปีนิพินนติชิวหาวิญญาเนปีนิพินนติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินนติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินนติกายัง ยัสมิงปีนิพินนติโพธัพเพสุปีนิพินนติกายวิญญาเนปีนิพินนติกายสัมผัสเสปีนิพินนติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ มะ มนัสมิงปีนิพพินติธัมเมสุปีนิพพินติ มโนวิญญาเนปีนิพพินติมโนสัมผัสเสปีนิพพินติยัมปิตังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิ วุสิตังพัมมจริยังกตังกลณียัง นาปกัง อิทธตายาติปัชชานาตีติ อิทัมวะ อิทธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนเวยากาลนัสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะอาเสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนันตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติ อิสิปตเนมิกทาเยตัตละโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจาหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นยิทังรูปังอาพาทายสังวัตเตยะลัพเพธาจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจลัปปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะอิทังภิกขุภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยะลัพเพธาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโขภิกขเว ภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินะจลัปปติ เวทนายะเอวังเมเวทนามะเวทนา โหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจะอิทังภิกขเวอัตตาอภิวิตอภวิสสะนะอิทังสัญญาอาพาทายาสังวัตเตยะลัพเพธาจาสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญา อาพาทายาสังวัตตินจลัปปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขา ราใจทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ นยิทังสังขาราอาพาทายสังวัตเตยุงลัพเพธาจัต สังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะ สังวัตตันตินะจลัปปติสังขาเลสุเอวังเม สังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภิวิสสนยิทัง วิญญาณังอาพาทายาสังวัตเตยะรัพเพตจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจโขภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณัง อาพาทายสังวัตตินจลัพพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญตภิกขเวรูปังนิจจัง วาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุ วาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนโห เหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเว เวทนานิจาวา อนิจจาวาติอนิจจา พันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัม ยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจา พันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวา ทุกขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจจา พันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขัง วาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปาริมรินามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจัง วาอนิจจังวาติอนิจจัง พันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเต ยัมปทานิจัง ทุกขัง วิปาริมะรินามธัมมังกัลลังนุตัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคาตปัจจุปันนัง อัจฉตังวาวหิทลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินังวาปณีตังวายันตูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหมัสมีนเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพังยา กาจิเวทนาอตีตานาคาตปัจจุปันนาอัคตาวาปหิทลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิทุเร วาปณีวายาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมีนเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายาทัตตปังยากายากาจิสัญญาตีตานาคาตปัจจุปันนาอัคตาวาพหิทลาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาป วาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมีนเมโสอัตตาติเอ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญา ยะ ยะทัตถพังเยเกจิสังขาราตีตานาคาตปัจจุปันนาอัคตาวาพหิทธลาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวา สัพเพสังขารา เนตังมะมะเนโสหมัสมีนเมโสอัตตาติเอวะเมเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญา ยะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคาตปัจจุปันนังอัจฉจัง อัจฉตังวาพหิทลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพ สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมีนเมโสอัตตาติเอ เอเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวา อริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติสัญญาณสัญญายปินิพพินทติสังขาระสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชโตวิราคาวิมุจจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมี มีติญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปลังอิท ทัตตายาติปชานาติติ อิทมโวจะภควโต อัตตมนา ปัญจวัคคีเย ปัญจวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขู อนุปาทายะ อาสเววิ อาสเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสูติ